อืม
วันนี้ก็พ่อนั่นเพิ่นว่ามื้อเช้านี่ชวนอีจุก ว่าสิเอารถนี่ออกมาหาปู่ เอ่อคันใดพ่อสิเอาออกมาหาปู่มามอบให้ปู่นำดูแลคุ้มครอง
อืม
อ่ามอบให้ปู่ล่ะเป็นรถปู่ดูแลให้ จั่งซี้ก็บ่มันอยากนอนมันผัดบ่พามาซะล่ะ
อือฮึ
อันล่ะต่างประเทศก็ลองเบิ่งในหั้น
ครับ
ฝันว่ายายบอกว่ายังบ่เอาดอกไม้ไปห้อยแหน่ เอาให้เพิ่นแหน่พ่อผัดเฮ็ดแต่ฝ้ายติไปใส่ไว้ทางหน้านั่น เออว่ารถเขาบ่มีมี
ทะเบียนรถบ่
นั่นล่ะพ่อฝันว่ายายไป
อืมหน่อยเนาะ
หน้ารถตัวคันใหม่บ่
เออไปเพิ่นบ่ได้ใส่เสื้อเดะ
บ่ได้ยินคือว่าคันใหม่นะ
บ่ได้ใส่เสื้อ
อืม
เพิ่นเอาเอาเอาผ้าถุงตุ้มเอิกไปแล้วผ้าขาวม้าผืนเก่าเพิ่นเคยถือน่ะพาด
เออ
อืม
บ่าไป
หกสองหนึ่งสาม
หกสองหนึ่งสาม
สองหนึ่งสาม
เอาก็หนึ่งสามก็เลขก็เลขตรงก็เลขคู่ด้วยกัน
ตัวเดียวกัน มันก็ตัวนี้ตัวหนึ่งสามหก
อืม
อ๋อครับผมเ
เออ
อ่า
ผื่อ เอฟ ซี
มันหกสองหนึ่งสาม
อืม
แม่น อันล่ะเพิ่นเข้าไปเพิ่นไปให้เพิ่นว่าเป็นหยังบ่เอาพวงมาลัยไปคล้องแหน่ อ่ารถนั่นเอามาจั่งใดแต่ว่ามื้อเช้าพ่อได้ไปคล้องอยู่แต่ว่าเฮ็ดฝ้ายไป
อืม
ใส่ทางหน้านั่นทางในพู้น นั่นล่ะ เอาลองเบิ่ง
ครับ
อ่ารถคันใดคันฝันเกี่ยวมันมันมันสิปักมักเป็นเพื่อนบ้านทุกคันเลย
อืม
นั่นล่ะเอาได้เงินอยู่ดอกหว่า
ครับผม
อืมเอาคันใดมาก็ออกทุกคัน ออกหมดให้โชคดี
หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดนี่เป็นแทนกันได้บ่ครับพ่อ เอฟ ซี ถามมา
ก็ได้เดะ
เนาะระวังระวังระวังศูนย์กับเจ็ดนะครับผม
ได้ อ่าแต่ว่าเนี่ยพ่อคือบ่มักแท้เจ็ดนี่
อืม
พ่อว่ามันคือสิบ่ไปฮอดเจ็ดนะ
ครับผม
แต่ว่ามันก็แทนกันได้หนึ่งกับเจ็ดก็ตามตัวเดียวกันนั่นล่ะ
หนึ่งกับเจ็ดกับศูนย์นะครับระวังนะครับ
เออ พ่อเพิ่นมักนี่แหละเป็นศูนย์น่ะนะ
ใครเห็นแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอฟ ซี ท่านนะครับ
แต่ว่าเพื่อนบ้านก็ลองเบิ่งหั้นล่ะ
ครับ
หก สอง อิหยังเกาะหนึ่งสามบ่
หกสองหนึ่ง
หก
เออนั่น
หกสองหนึ่งสาม หรือว่าหกสองสามหนึ่ง
เออเออ
จั่งซี้บ่พ่อ
อ่า
ครับผม
แต่ว่ารัฐบาลไทยเรามันออกวันที่สิบเจ็ดเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ
อ่าวันที่สิบเจ็ด รอเบิ่งมื้อดีดี เราหมู่เจ้าก็สิบ่ได้ถามพ่อดอกเที่ยวนี้
อืม
เออสิไปไสไปสิว่า อ่าบ่เป็นหยังดอกพ่อบ่ตายหีจากดอก อืม
<laughs>
มาเลย กัดไว้ในแขวอยู่มันมันมันเป็นในโตนี่ล่ะ
กัดไว้ในเขียว
เดี๋ยวสิเขียนป้ายบางใหญ่ติดให้หมู่เจ้าเบิ่งเลยล่ะมื้อนี้ จั่งใดเป็นหยังก็เป็น เออผู้ใดสิว่าโอ้มาโอหังแท้มันก็ให้มันว่า
อ่า เพราะว่าปูเราเปิดแห้งแล้วดิ
พี่น้องสิบ่ได้มาเว้ามาถามบ่ได้มาแปลกันยาก
ครับ
อืมสิติดตั้งไว้นี่ล่ะผู้ใดขึ้นมาเบิ่งเลย อ่าปล่อยเลยล่ะเที่ยวนี้ปล่อยเด็ดๆอีกล่ะ
ครับ
คันมันเป็นจั่งซี้เดะ เออ เอา
ครับผม ลายมือปูนะครับเดี๋ยวนะ
มันหกสองหนึ่งสามเด้ออ่าก็ลองเบิ่งเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้าน
เอออยากไปเที่ยวเขมรกัมพูชาก็ไปเบิ่ง
เลขอะไรนะพ่อ
<laughs> ฮะ
กัมพูชา
โอ้หกสองหนึ่งสาม
หกสองหนึ่งสามนะครับผม
อืม
ระหว่างหนึ่งกับเจ็ด
ซื้อตัวละสิบบาทเบิ่ง
กับศูนย์นะครับ
เราก็อย่าไปเล่นหลายเด้ เออมันบ่เห็นเขาเขาอยู่ฝั่งพู้นเราอยู่พี้บัดถูกแล้วเขาบ่มาให้เฮ็ดจั่งใดสิรู้บ้านเขา หกสองหนึ่งสาม ซื้อเบิ่งโชคอยู่ ก็มันก็บ่ไกลกันเดะเครื่องใน ก็มันแล่นมา คันอยากได้โอ้ยกูให้เลาหลายแท้บัดสิว่า
บ่ค่ะบ่เคยจมให้ไล่มาได้หลายแล้วปูเนาะ
อย่าจมเด้อ เออมาให้ส่ำนี้ก็ให้ได้หลายๆกว่าเก่า
หนูจะได้มาหาปูอีก
ค่ะท่านผู้ชมนะคะเพื่อนบ้านนะคะของอาจารย์แมวในวันนี้นะคะ อาจารย์ก็ให้นะในความฝันนะคะนิมิตฝันเห็น แม่บ้านของอาจารย์เองนะคะท่านผู้ชมเนาะ แม่บ้านของพ่อแมว แอดมินก็เรียกพ่อแมวด้วยนะคะอาจารย์ด้วยนะคะ เอฟ ซี เนาะ ก็ ฝันเมื่อคืนนี้แหละค่ะ เอฟ ซี ฝันว่า ให้ซื้อพวงมาลัยนะคะไปถวายนะที่ หน้ารถนะคะท่านผู้ชมนะคะก็ พ่อแมวก็จะให้เป็นทะเบียนรถนะคะหกสองหนึ่งสามหรือว่า หกสองสามหนึ่งนะคะ เอฟ ซี นะคะ สี่ตัวนะฟังแอดมินให้ดีๆนะคะท่านผู้ชมเนาะ หกสองหนึ่งสาม หกสองสามหนึ่งนะคะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมคะ ค่ะก็ที่ศาลปู่ขาวนะคะก็วันนี้ แอดมินก็มาตามแนวทางของ พ่อแมวนะคะแต่ให้ท่านผู้ชมนะคะไป ไปเที่ยวก่อนนะคะเย็นนี้เนาะ ไปเที่ยวก่อนนะคะ ไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านก่อนก็ได้นะคะ ที่ศาลปู่ขาวนะคะแอดก็ถือว่า ศาลปู่ขาวตัวนี้ก็ให้แม่นจริงๆนะคะท่านผู้ชมนะคะ กับอาจารย์แมวนะคะปู่ขาวแปดศอกนะคะประมาณนี้นะคะที่ศาลปู่ขาวนะคะท่านผู้ชม ศาลานี้นะคะก็ได้จากโชคลาภนะคะท่านผู้ชม ถ้าไม่มีโชคลาภก็คงจะไม่ได้ศาลแบบนี้นะคะให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับชมเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะแอดมินนำเสนอนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางนะทุกที่นะ ที่ได้สร้างแบบนี้นะคะก็ได้จากโชคลาภจริงๆนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะถ้าไม่มีโชคลาภไม่มีตัวเลขตัวเด็ดนะคะให้ เอฟ ซี ก็คงจะรับชมแล้วก็ซื้อไม่ถูกนะคะ เอฟ ซี ที่รับชมนะคะ ก็ซื้อถูกนะคะแนวทางของพ่อแมวที่ให้ไปนะคะที่ศาลปู่ขาวนะคะก็ ได้ร่วมปัจจัยกันมาได้สร้างศาลาให้กับศาลปู่ขาวนะคะ ท่านผู้ชมคะแต่ก่อนก็เป็นศาลเล็กๆนะคะ ท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นศาลาใหญ่เลยนะคะ ได้นั่งได้พักหลบแดดหลบฝนนะคะ ให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะ ในเย็นนี้นะคะ เพื่อนบ้านนะคะหกสองหนึ่งสามหกสองสามหนึ่งนะก็ตัวเดียวกันนะคะ อ่ะฟังแอดมินให้ดีๆนะคะ ฟังให้ชัดๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยว รับชมทางแฟนเพจแล้วก็ทาง YouTube นะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจ กับแอดมินมาโดยตลอดนะ ทางที่แอดมินมาตามนะคะศาลปู่ขาวนะคะ จากสังขะนะคะ สุรินทร์ ปู่ขาว ศาลปู่ขาวก็อยู่ที่ศรีสะเกษนะคะท่านผู้ชม นะคะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะแอดมินต้องเดินทางมานะคะ ไกลก็ไกลนะคะ ค่าน้ำหมอกน้ำมันนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ก็ถือว่าแอดมินมาตามให้แนวทาง ของพ่อแมวนะคะให้ เอฟ ซี นะคะ ก็ ให้ เอฟ ซี นะคะ ให้กำลังใจแอดมินด้วยเนาะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คนละไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้แอดมินนะคะ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ในคลิปนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ